หางใหม่มาแล้วครับ ใหม่เราเก่าเขา รวมเบิดสมองแล้วรู้ เนาะ เช็คสภาพครับ ใบเก่าเก็บไว้เอามาเปลี่ยนใส่ขึ้น จะทำการเปลี่ยนใบพานนะครับใส่ไปใบของแม่โม่นะครับผม กลับมาใส่ตาสั่งคือเก่านะครับหรือว่าไข่แห้งหลีครับ มื่อนี้ก็สิเตรียมเช็ครถไว้นะครับเพื่อมีงานน้ำเขา ใช่ก็ จักเนี่ยอะไรอะไรอย่างนี้ เอ้า หนังงานอัดเฟืองของเขาก็ไก่สิเบิดแล้วครับห้องเจ้าของก็ต่อโกดต่อห้องห้ำใหม่ หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นโกดังกันอะ สิเอาเฟืองงัดเขาให้มันเต็ม เอามามาดึงพัน เอา เสกระบบกันต่อครับพี่น้อง เจ้าของเก่าคือว่าใส่งานมานักเติบครับ เฮ็ดใหม่เบิดครับเปลี่ยนลูกปืนใส่ของ ยังเกาะโยโกหรือโกโย สามสองสองหนึ่งหานะครับ ลูกปืนใหญ่ โกโย นี่ครับมาตรฐาน เฮ็ดใหม่เบิดครับสลักขัดทงขัดถ่ายก็ซื้อใช่ไหมมันก็แปดร้อยนะครับเบิกศูนย์ แต่ว่าม่วนนี่ซื้อของนอกครับ สกรูจับขากระถูนี่ก็ อยู่สุดดีมีขายนะครับวารินแท็กเตอร์ ครับมันมาบ่ครบ ซ่อมครับซ่อม เฮ็ดจังได เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังครับ นึกว่าแค่ขี้สิไทยดี เดี๋ยวสู้ตาสางว่าไรพี่น้องเลย ของตัวนี้เป็นบูทนะครับ เป็นบูท ขัดถ่ายนะครับไผมาบ่มีมีนะครับผม ถ้าเราไปตัดตัวนี้ออกเปลี่ยนไหมเถื่อนกับไทยบ่เทียงคือเก่านะพี่น้องเห็นพวก รุ่นเก่าๆมันเว้าสู่ฟังนะครับ นี่ครับ ตีตัวนี้เข้าใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสลักใหม่ก็แน่นคือเก่าแล้วครับสลักตัวเก่ามันจอยนะครับนี่ จอยเข้าไปกินเข้าไปหลายเติบครับ เปิดมา ตัวไม้ก็เต็มหมดกันนะครับเบิกศูนย์กับแปดร้อย ส่วนลูกปืนบัวพานก็แตกตัวหนึ่งครับ ให้แตกก็บ่แตกแล้วก็มันหลวม ตัวนี้ก็คัดถ่ายนี่เขาก็ใส่ห้องตองเคมาให้นะครับก็หมุนบ่หมุนครับก็ได้ไปกึ่ง ครับกึ่งตัวไหน ให้ลงกึ่งกึ่งให้นะครับแล้วก็ดาม เพื่อกันงอกันหักนะครับ แล้วก็สิ เช็คให้มันแน่นครับ แล้วก็เก็บสีเล็กน้อยนะครับผม เห็นเป็นตะเมือง หลักๆก็ซ้ำนี่นะครับ รอชมตอนแล้วครับผมตอนออกงานออกการ บ่เทื่อมีงานนำเขาดอกว่า ไปผ่านเขาก็เปลี่ยนซื้อไม้ใบหนึ่งครับของ แม่โม่นะครับผมใส่ดีของเพิ่นนะครับนี่ครับตัวนี้เพิ่นให้มาทดลองใส่ผมก็ถอดออกไว้ครับกับใบแพะตัวหนึ่ง ผมก็ใส่มาบินพี่กษัตริย์นะครับ จานไทยผ้าเข่านะครับผมแถมให้เพิ่นไป คนเคเค จานไทยผ้าเข่าตัวนั้นพี่น้องเอาไปไทยยังก็งอบิดเบี้ยวไปเพิ่นเอา ผมก็ใส่มันมาบินสามแผ่นนะครับเป็นแพะแพะตัวหนึ่งข้างหน้าใบหนึ่งครับ ม้วนแพะที่มันแตกผมก็แถมไปน้ำผานเคเคครับ ผานเคเคผมก็ใส่ใบแตกใบบิดไปให้ <laughs> ว่านี่เก็บไปใส่ครับใส่งานยาวๆครับใบเต็มยิบหกเบิดครับ ตอนนี้คัดถ่ายมันเปลี่ยนมาให้ใหม่ ตารถแท็กเตอร์ เอ้ารอชมครับพี่น้องรอชม เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ใส่งานยาวๆ หางสี่ตาช้างนะครับ ถึกทน เสร็จพร้อมเสิร์ฟ ขันแน่นเด้อขันแน่นเด้อ แน่นทุกจุด มาตรฐานใหม่ครับ มันไม่ติ่ง แน่นครับแน่นเป็นแน่น ครับถ่ายให้พี่กึ่งมา มอนขับบานหลังจากของเก่าจะเข็ดมาเนี่ยได้ดอก ใส่พานครับ สั่งมาใหม่ใบหนึ่งครับม้วนนั่นก็แม่โม่ตัวที่เขาให้มาทดลอง ใบผานฟรีไม่มีในโลก ตัวนี้ก็ เปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับไม่ให้ลงกึ่งดูดอกให้ คุมออกเองว่าได้สร้างเรียบว่ะ ฟิตใหม่วัดบานนี่แน่นเปี้ย สีกับพ่นใหม่อีก
ก็ปากหมุนบ่ออกเยอะไม่เคยลงกึ่ง
มีแต่กันซึกครับบ่ได้เปลี่ยนโอ้เจ้าของเก่าก็สิไถให้เงินเป็นล้านมาจากเว้ย กันซึกจนเบิด <coughs> ผ่านขี้เมาก็จนเสียเนาะ ว่าใส่ อ่ะรอช่วงเบิ่งกัน ตอนไถพุ่นนะพี่น้อง ครับ น็อตก็ใส่เป็นน็อตทั้งซีมที่นะครับผม ต้นครับ น็อตซีมทีอย่างดี ตัวละห้าสิบบาท ขาดว่าอะไรก็คือนี่ ตำต้นไม้